สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้สั่งเฟืองมาเลย นี่แหละครับ เกี่ยวข้าวแล้ว ย้านบ่ทันเพิ่นครับผม สั่งเฟืองเพิ่นเอามาลงให้ครับ มื้อก่อนน่าจะเอาลงมาแล้ว 100 ครับ มื้อนี้อีก 100 ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังลงครับ ซุมเก่าก็กินทันเบิดแล้วครับ สั่งไว้ย้านบ่ทันเพิ่นครับพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศงัวครับ ครับ งั้นเพิ่นก็ฮ้องก็ขนลงแล้วครับผม ว่าแต่เกี่ยวข้าวแล้วปั๊บก็ได้อัดเฟืองเลยครับ อัดเฟืองนาทาม เฟืองนาทามมาครับผม เขาก็มาลงเลย วางหันมาลงให้ 100 ครับ นี่ก็อีกกองหนึ่งครับ ท่านได้จัดข้าวใส่นะ นี่ก็ 100 เหลืออีก 100 ท่านได้เอามาส่ง ข้าวก็ตากพอข้าวครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ได้สั่งเข้ามาเลย สั่งเฟือง สั่งหยังเข้ามาครับ บรรยากาศคอกงัว อันนั้นซุมเก่าครับ ข้างในกินทันเบิดอยู่ น่าจะเหลือเป็นร้อยพุ้นล่ะ ข้างในซุมเก่า ก็ได้กินซุมเก่ามันเบิดเท่านั้นนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศคอกงัว คันฮั้วก็ล้อมใหม่ครับ ล้อมเป็นด่างกัน ด่างเหล็ก ล้อมเป็นด่างเหล็ก ตาข่ายด่างเหล็กนะครับ ครับ บรรยากาศ ครับ ทักทายกันได้เด้อครับพี่น้อง เลี้ยงงัวสู่ผู้สู่คนครับผม เอาไว้ส่ำนี้ครับผม